นี่ครับ วันนี้นะครับทั้งทีมสำคัญอย่างยิ่งของเขาคือโค้ชคือคนทำทีมนะครับ โค้ชเกียรติสมชายไม้วิไล ถ้ายังไม่เกิด กาโดโซ และ วันนี้ชาวราชบุรี
พัทยา วัวชนยูไนเต็ด TOT 5 ทีมซึ่งล้วนเป็นทีมจากไทยพรีเมียร์ลีกทั้งสิ้น และ ช่วง pre-season ที่เรานะครับ เรามีแฟนบอลเข้าชมในสนามถึง 9,000 คน ซึ่งเป็นตัวเลข 18 เท่านะครับ มันเป็นอะไรที่
อย่าว่าได้แชมป์ไทยลีกเมื่อไหร่แต่งงานเมื่อนั้นนะครับ ไม่รู้จะปีนี้หรือเปล่านะ
Final Division 2นะครับ แล้วก็ก้าวขึ้นมา Division 1เรา
ผมพูดจริงๆว่าเล่นได้หลากหลายขึ้นนะครับเพราะเกมมันหนักขึ้นไทยลีก ทุกทีมแกร่งหมดไม่มีทีมไหนให้เจี๊ยบง่ายๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็
ราชันมังกรเข้าต่อกรด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ราชันมังกรคือยอดฟุตบอลผู้ไม่ยอมแพ้ใคร